สวัสดีค่ะมาอีกแล้วกับ kaykai พาแซ่บ มากับกระทะใหญ่อีกแล้วพี่น้องวันนี้เกจะพามาทำเมนูอ่อมอ่อมอ่อม แต่จะเป็นอ่อมอะไรมาดูกัน แซ่บๆเลยพี่น้อง อ่อมหยังน้อง อ่อมหยังน้อง วัตถุดิบของเรา ตะไคร้ โขลก ใส่หัวหอม ใส่พริกนะคะ หอมแดง เราใช้พริกแห้ง มาแล้วอันนี้คืออ่อมม้าม ม้ามหมูนะคะพี่น้อง อ่อมม้ามหมูพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาอ่อมม้ามหมูบอกเลยแซ่บมากๆเลยวันนี้เสด็จเลย หม้อใหญ่ๆกระทะใหญ่ๆเลยค่ะ ใครอยากก็มาตักเอาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้ ของก็ดีจริงๆอ่อมม้ามหมู พริก หอมแดงกระตะไคร้ โขลกรวมกัน นะคะ แล้วเราก็เอามาคั่วให้มันสะดุ้งไฟนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมของตะไคร้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วเราก็ค่อยเอาน้ำใส่ลงไปนิดนึง รวนหมู อ่อมค่ะอ่อม อ่อมม้ามหมู อ่อมม้ามหมูพี่น้องเคยกินบ่ค่ะต้องมาเบิ้งนะคะว่ามันแสบบ่แสบ อันนี้ก็ทารอให้มันสุกก่อน ถ้ามันสุกแล้วเราก็โอ้โห คอยค้นไปพี่น้อง ผักกวางตุ้ง ใบชะพู ผักชีลาว นะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เรากินเมนูผักผักล้วนๆเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้า นัวๆเลยค่ะใส่ลงไป ใส่รสดีนิดนึง โอ้หอม หอมปลาแดกค่ะพี่น้องเอ้ย ไอ้เก๊ทางเก๊ตัดน้ำตาลนิดนึง ตัดน้ำตาลนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ หยอกเกลือนิดหน่อย เพื่อดึงรสชาติอาหารให้กลมกล่อมขึ้น วันนี้เราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ถ้าใครอยากใส่ผงชูรสก็ใส่นะคะ คือคือมันหมดอะค่ะ ผงชูรสมันหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเลยเอาน้ำตาลไปตัดนิดเดียว แซ่บคือเก่า โคโลเคเลพี่น้อง เราก็เอาผักลงเลย ผักเยอะๆผักเยอะๆ <coughs> โอ้ย ผักเยอะๆอ่อมม้ามหมู โอ้หอมค่ะพี่น้อง หอมมากหอมมาก หอม หอมผักนานาพี่น้อง ผักหลายๆอย่าง ผักชีลาว ผักกวางตุ้ง ใบชะพู เอาก็อุไว้พี่น้อง ตอนนี้ห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ คุยบับคุยบับเข้าปากครับพี่ใหญ่นะหืม นางตั้งวงหลายๆกินน้ำกันแซ่บๆพี่น้องเฮา แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่ากินถ้วยไผ่ถ้วยมันนะพี่น้อง ใครอยากกินก็มาเอาเด้อค่ะเด้อมาตักเอาเด้อ ไม่เคยกินก็มาดูเด้อเคยเห็นไหมอ่อมม้าม อ่อมม้ามหมู อาหารอีสานบ้าน บ้านบ้านแซ่บๆ ขอให้มีวัตถุดิบอยู่ไหนก็ได้กินนะคะ มันจะคล้ายๆคือจังออมน่องงัวเลยพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นม้าม ให้ปลาแดกหอมหอม หอมสุดยอดเลย อือหือ แซ่บค่ะพี่น้อง ขนาดว่าใส่ผงชูรสด้วยนี่ เวลาหย่ำม้ามเนี่ยมันจะดังกุดกุดกุดแซ่บดี เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งเมนูขอบคุณกับการรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ จะได้เห็นเมนูแซ่บๆมานำเสนอเพียวแม่พี่น้อง อาหารอีสานบ้านเรา ลืมไปไปค่ะ ลืมยัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ